สวัสดีครับ เพื่อนๆ นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีข้อมูลเหรียญชนิดหนึ่งบาท ของรัชกาลที่เก้า รุ่นเก่า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆ เกี่ยวกับความผิดปกติของเหรียญชนิดหนึ่งบาท ในวงการเหรียญนะครับมีกระแสเหรียญชนิดหนึ่งบาทของรัชกาลที่เก้ารุ่นเก่า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ มีกระแสว่ามีพระเศียรเล็ก แล้วก็มีพระเศียรใหญ่ เป็นแบบไหนอย่างไร วันนี้คลิปนี้ไปติดตามข้อมูลพร้อมกัน ก่อนที่จะไปติดตามข้อมูลเหรียญชนิดหนึ่งบาท ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ให้ทางช่องมีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็ไปพบกับข้อมูลเหรียญ ขออนุญาตเพื่อนๆ เอฟ ซี ไม่หยิบเหรียญนะครับ จะใช้ตัวช่วยนะครับในการแนะนำเหรียญสองเหรียญนี้ เป็นปีพศเดียวกัน คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ แต่ความผิดปกติ ก็คือว่าจะมีสองบล็อก เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ จะมีสองบล็อกที่เป็นกระแส ก็คือบล็อกพระเศียรเล็ก แล้วก็บล็อกพระเศียรใหญ่ บล็อกพระเศียรเล็กแบบไหน บล็อกพระเศียรใหญ่แบบไหน ก็ไปชมข้อมูลกัน เหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญด้านหน้า จะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ สังเกตพระบรมรูปนะครับ สังเกตตรงคางนะครับ พระบรมรูป เหรียญแรกจะคม คางจะคม พระบรมรูปจะคม หรือพูดภาษาพื้นบ้านก็ใบหน้านะครับ ใบหน้าจะคมนะครับ คางจะแหลมนะครับ คางจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เหรียญที่สอง นะครับไม่เหมือนกันนะครับ เหรียญที่สองไม่ไม่เหรียญเหรียญที่สองคางไม่เป็นเหลี่ยม นะครับคางไม่คม นะครับ นี่คือเหรียญที่สอง เหรียญนี้ เหรียญที่สองจะเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ นะครับ เหรียญเล็กเหรียญแรกเหรียญแรกจะเป็นเหรียญพระเศียรเล็ก พระเศียรเล็กจะคล้ายๆกับเหรียญ ชนิดหนึ่งบาทหลังวัด นะครับ ชนิดหนึ่งบาทปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับจะคล้ายๆกัน นะครับ เหรียญแรกจะเป็นเหรียญพระเศียรเล็ก เหรียญที่สองจะเป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ นะครับ ไม่เหมือนกัน พระบรมรูปไม่เหมือนกัน นะครับ คางไม่เหมือนกัน ให้เพื่อนสังเกตดูนะครับ เหมือนกันหรือไม่ นะครับ เมื่อก่อนนะครับ เหรียญพระเศียร เหรียญพระเศียรเล็กปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ เล่นหากัน เหรียญละ หนึ่งพัน บาท นะครับ <coughs> หลายปีมาแล้ว ปัจจุบันไม่ไม่มีราคา นะครับไม่มีราคาสูง นะครับ ส่วนเหรียญพระเศียรใหญ่เป็นเหรียญปกติธรรมดาไม่มีราคาไม่มีความนิยม นะครับ ส่วนเหรียญพระเศียรเล็ก เมื่อก่อนมีความนิยม นะครับ ปัจจุบันนี้หายากนะครับ หายาก จะ หนึ่งในโลกก็ว่าได้นะครับ ไม่ไม่พบเจอกับช่องอื่นๆนะครับช่องสมาคมชาแนลก็ มีสองเหรียญ นะครับ มีสองเหรียญ นะครับ ไปดูด้านหลังนะครับ ดูแต่ด้านหน้าเดี๋ยวจะว่าช่องสมาคมชาแนลนำเหรียญอะไรมา ไม่ให้ดูพศ นะครับด้านหลังก็จะเป็นพศพศสองพันห้าร้อย สามสิบ นะครับ ขออนุญาตจับเหรียญนะครับ เหรียญแรก เป็นเหรียญพระเศียรเล็ก นะครับ เลขสาม กับเลขห้า นะครับ ให้สังเกตนะครับเลขห้า หัวขอด จะจะไม่มีช่องว่าง ส่วนเลขสาม จะเป็นเลขสามมน นะครับ ในขณะเดียวกัน เหรียญที่สองพระเศียรใหญ่ เลขห้า หัวขอด นะครับ จะมีช่องว่าง จะมีช่องว่างตรงหัวขอด แล้วก็เลขสามหลังแตก เลขสามหลังแบน นะครับไม่เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู นะครับ นะครับหัวขอดของเลขห้านะครับจะมีช่องว่างเป็นรู นะครับ เลขสาม เลขสามจะ ไม่หมุน นะครับ นี่คือเหรียญพระเศียรใหญ่ เหรียญพระเศียรเล็ก หัวขอดของเลขห้า นะครับจะไม่มีช่องว่าง ส่วนเลขสาม หลังมน นะครับ นี่คือพระเศียรเล็ก นะครับ มีราคามีความนิยม สำหรับเหรียญนี้ เมื่อก่อนเล่นหากันราคาหลักพัน นะครับ แตกต่างกันนะครับไม่เหมือนกันในปีพศเดียวกัน นะครับ ใครมีนะครับก็ แนะนำให้เก็บอนาคตต่อไปอาจจะมีราคาอีก จะมีราคาอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ